สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ตอนนี้
วันนี้กำภูรัชนีมาอยู่ที่เมืองชุมพร
เหมือนกับไม่เคยมายังไงไม่รู้
ตื่นเต้นพอผมผมหลับหลับมาใช่ไหม
<laughs> โอ้โหเออ
พอรู้ว่าที่นี่คือเมืองชุมพร
เป็นไงคะ
ที่นี่คือใกล้ๆอำเภอท่าแซะก็เลยรู้สึกตื่นเต้นและที่สำคัญคือผมยังไม่เคยเห็นภาพนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหรถมาเร็วมาก
คือ
โอ้ย
คือรถเขาจะรีบแวะจอดเพราะว่าที่นี่เป็นร้านขายของฝากค่ะ
เออ ครับผม คือ
ใช่
คือที่นี่เป็นตลาดขายผมว่ากล้วยเยอะที่สุดแล้ว
เออ
นะครับ กล้วยอะไรครับแถวนี้ทำไมลูกมันเล็กๆอย่างนี้รู้ไหมท่านผู้ชมอันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรจ๊ะ
กล้วยเล็บมือนางค่ะ
กล้วยเล็บมือนางเล็บมือข้างไหนคะ
ไหนขอดูเล็บมือนางหน่อย
ไหนขอเล็บมือนางหน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเล็บมือนางนะคะ
ข้างไหนคะ เอ
อ่า
อ
อ่าดูค่ะดู
ครับ
เล็บหนูไม่สวย
เล็บหนูไม่สวย
ไหนเล็บมือนางต้องอย่างนี้
ไหนเอาเนี่ยนิดนึงอ่ะเทียบ
เล็บดำเล็บดำน่าเกลียด
เพราะว่าโดนยางกล้วยใช่ไหมอ่าคำว่าเล็บมือนางเนี่ยก็คือเทียบกับเล็บมือผู้หญิง
นี่
เล็บมือผู้หญิงเขานิ้วเขาสวยยังไง
อืม
เล็บมือนางกล้วยเขาสวยแบบนั้นอ่า
เออใช่ใช่เขาจะมีความงอนของเขานะเขาจะมีความอ่อนช้อยนะฮะ
ใช่ ใช่ นี่ไงมาเทียบมาเทียบ
อันนี้เทียบกับอันนี้ได้
เขาถึงเรียกเล็บมือนางเนาะ
อ่าเห็นไหม ใช่เห็นไหม
เออจริงๆด้วยเนาะ
ใช่เลยค่ะ ค่ะ
เนี่ยกล้วยเล็บมือนางดู
อันนี้ซื้อแล้วใช่ไหมคะ
เนี่ยกล้วยเล็บมือนางดู
ซื้อแล้วยกขึ้นสูงๆนิดนึง
เอ้ย
อย่าไปไว้ใกล้
คุณรัชนี
<laughs> คือเวลาซื้อแล้วไปห้อยไว้อย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะพี่
กินกล้วยเล็บมือนาง
เออ ถามว่าทำไมที่นี่กล้วยเล็บมือนางถึงเยอะ
เล็กๆแต่อร่อยนะ
เนี่ย อยากรู้ไหมว่าทำไมที่นี่กล้วยเล็บมือนางถึงเยอะ
อยากรู้อยากรู้
อ่า อยากรู้ต้องไปถาม ต้องไปถามผู้รู้ข้างใน
นี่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 
ไม่ใช่หนูคนขาย
ทำไมที่นี่เขาขายกล้วยเล็บมือนาง
ต้องไปถามข้างในว่างั้นเถอะ
ไม่ใช่ทำไมเขาขายกล้วยเล็บมือนาง
เพราะว่าเป็นแหล่งปลูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปลูกที่นี่เหรอคะ
ที่เขาปลูกเหรอ
ขวัญของชุมพรจะมี
เออคำขวัญชุมพร
ใช่จะมีเล็บมือนางอยู่ด้วย
อ่าเอาเอาว่าไงอ่ะ
จำได้ไหม
จำได้ไหมพี่พี่ท่อง
อ่าว่าไงอ่ะหนึ่งสองสาม
ชุมพรประตูภาคใต้ไหวเสด็จในกรมชมไร่กาแฟและหาดทรายลีดีกล้วยเล็บมือขึ้นชื่อลังนก
เนี่ยเห็นไหม
เย้ เก่งมากเลยค่ะ
เห็นไหม รู้ละเอียด
เดี๋ยวข้างใน
ตรงนี้ตลาดเขาสองข้างทางยาวเฟ้ยเลยไม่น่าเชื่อ
อันนี้จะเป็นขาล่องใต้นะคะ
ทั้งหมดกี่ร้านทั้งหมดกี่ร้านทั้งหมด
เออหนูก็นับไม่ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากโซนที่จะขายกล้วยเล็บมือหมดเลย ทั้งขาขึ้นขาลง
แสดงว่าชาวบ้านเขาปลูกกล้วยเล็บมือทำไม
ใช่แล้วก็เขารับซื้อ
ที่อื่นปลูกกล้วยเล็บมือแล้วไม่ค่อยจะขึ้นแปลกไหม
ขึ้นแต่ว่าอาจจะไม่อร่อยเท่าที่นี่
ใช่จะอยู่
พี่พี่เคยเอาไปปลูกกล้วยเล็บมือนางอ่ะไอ้ลูกเล็กๆมันกลายเป็นกล้วยหอมหมดเลยมันกลายเป็นกล้วยหอมหมดเลยมันกลายเป็นกล้วยหอมหมดเลยที่สวนพี่อ่ะ
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
มัน
ใหญ่ๆเออ
ของพี่ ดินดีหรือเปล่า ใช่ถ้าดินดีกล้วยใหญ่นะ
ดีทุกอย่าง
ใช่หรือเปล่าพี่เล่นมุกอะไรไหม
ฮะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่จริงๆ
ต้องบอกว่าพี่กำภูกล้วยใหญ่
ผมว่ากล้วยเนี่ยนะกล้วยเนี่ยปลูกที่ไหนมันจะเหมือนเจ้าของ
กล้วยใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเข้ามาดูข้างในนะคะ
ร้าน
โอ้ย ก็ทำโทษ
<laughs>
ข้างในเยอะมาก
ตกใจค่ะ
ดู กล้วยเล็บมือนางเต็มเลยอะ
คุณแม่ทำไมเยอะอย่างนี้
โอ้ย
เยอะมากสวัสดีค่ะทำอะไรคะเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
อบค่ะอบ
อันนี้กล้วยอบใช่ไหม
กล้วยอบทำกล้วยอบ
โอ้นี่ไงเขามีตู้อบอยู่ตรงนี้
คือคือส่วนเดี๋ยวขออนุญาตปิดไปก่อนนะคุณแม่
อืม
คือกล้วยที่อบเนี่ย อ่ากล้วยที่อบเนี่ยต้องเป็นกล้วยไซส์ไหนหรือว่าแบบสุกแบบไหนคะ
ว่าแบบแบบแบบนี้ว่าแบบนี้
ต้องงอมไหม
งอมงอมค่ะงอม
อ๋อเอางอมๆเลยนะคะ
เวลาอบนี่ทำยังไงคุณแม่ผสมน้ำผึ้งด้วยไหม
ไม่
ธรรมชาติ
อบธรรมชาติเลยใช่ไหม
ค่ะ
กล้วยต้องสุกหรือเปล่า
ต้องสุกงอมค่ะ
สุกงอม
อ๋อสุกงอมแบบนี้เนาะ
เรา
แล้วก็เอามาอบ
เราบ่มให้งอมหรือว่ามันมันงอมเอง
เอ่ออบนานไหมฮะอบนานไหม
อ๋อต้องบ่ม
สองวัน
อุ้ย
ฮะ
สองวันสองคืน
สองวัน
อบอยู่ในเครื่องนี่สองสามวันเลยเหรอโอ
ค้าง้ค้างคืนเลยใช่ไหมคะหมุนไว้อย่างนั้นเลย
ตลอดใช้แก๊สใช้ไฟฟ้า
โอ้โหนี่ก็เปลืองแก๊สมากดูเหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
แล้วขายกล่องเท่าไหร่จ๊ะคุณป้าจ๋า
สองกล่องยี่สิบ
กล่องละยี่สิบบาทเล็กๆเนาะอืมกล่องเท่านี้ยี่สิบบาท
ใครจะรับไปขายก็ได้ด้วยนะขายส่งตรงนี้ที่ผลิตเลยนะคะคุณแม่ทำไมที่นี่ปลูกกล้วยเล็บมือนางเยอะคะ
ที่ดินอุดมสมบูรณ์ อืม เพราะมาที่นี่เขา เมื่อก่อนก็มันมีศาลศาลพ่อตาหินช้างก็มาทำทางเสร็จแล้วก็เขา มีฝรั่งมาทำทางนะเขาก็มันเขาเอามาดุลนะแต่มันมันไม่ไปอะทำไงก็ไม่ไปอะเลยก็ก็ตั้งเลยก็ก็ไหว้แล้วก็ อธิษฐานว่าขอให้ทำทางตรงนี้ให้ผ่านไปด้วยดีเขาก็ ก็ตั้งศาลให้ขึ้นมาแล้วก็มีคนมาชาวบ้านเอากล้วยมาขายอะไรทีนี้ก็ตั้งเป็นแผงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี่แหละ
อ๋อกล้วยกับอ้อยใช่ไหมคะโอ้กล้วยก็ต้องกล้วยเล็บมือนางไหม
จ้ากล้วยเล็บมือนาง
อ่านี่ค่ะก็เป็นกิมมิกนะคะว่าใครอยากจะอธิษฐานประสบความสำเร็จก็เอากล้วยเอาอ้อยไปถวายท่านนะคะ
อืม ครับ ไปถวายใคร
เอา
พ่อตา
ศาลพ่อตาหินช้าง
พ่อตาศาลพ่อตาหินช้าง
ใช่ค่ะแต่เยอะจริงๆดูสิ
อ๋อ ครับ
พี่โจ้
เป็นเป็นเป็นแหล่งกล้วยเล็บมือนางครับ
พี่พี่โจ้ฉัน พี่กำภูจะดูไหมว่าเครือหนึ่งมันกี่กี่หวีอยากรู้ไหมเพราะว่า
ครับก็เยอะนะมันมันไม่ไม่ไม่สามารถนับได้แบบ
มันใหญ่เนาะใหญ่เนาะอันนี้
มาตรฐานหรอก
มันเพิ่งตัดมาใช่ไหม
หนึ่งสอง สาม
อ๊บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหวี
อ๊บอ๊บอ๊บ คือว่าเครือใหญ่ไหมคะอย่างเงี้ยแปดหวีอันนี้ถือว่าสมบูรณ์
แปดหวี ยาวสุดกี่หวีฮะ อันนี้ก็น่าจะแปดเก้าห้วี
โอ ย
อันนี้ก็น่าจะแปด
ปลายหวีเหี่ยวไหม
ประมาณแปดเก้าหวีฮะ
อ่า
แปดเก้าหวีแปดเก้าหวี
โอ้เนี่ยนะคะเนี่ยเวลาเขาปอกเสร็จแล้วนะคะคุณแม่จะเป็นแผนกปอกเนาะ
นะครับ
จ้าจ้าที่พนักงานปอกจ้า
อันนี้แผนกปอกนะคะ
จ้า
เอาอะไรปอกไหนขอดูมือคุณแม่หน่อย
นี่นี่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็ทำอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้
ครับ แล้วก็เอาปอกเสร็จก็เข้าตู้อบใช่ไหม
ไม่ต้องอบน้ำผึ้งอะไรเนาะเอาเข้าเลย
ไม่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 ได้ออกมาพึ่งเลยธรรมชาติเลยธรรมชาติ
เออ
แล้วไม่ไม่ต้องผ่าต้องแบ่งอะไรใด
เลยไม่ ไม่ไม่ใช่ต้องแบบนี้อย่างนี้นี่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 
ฮะ
อ่าอ่านี่ค่ะนู่นนะคะจะเห็นนะคะว่าแพนั้นเนี่ยเขาเตรียมเข้าแล้วเดี๋ยวคุณแม่จะเอาเข้าตู้แล้วนะ
เสียงจะดัง
อู้ยดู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 ค่ะ
อ๋อเปิดโชว์ให้ดูเลย
เป็นเหมือนตู้อบเค้กอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ นี่แหละครับก็ตู้อบนี่ใช้เค้กได้อะไรได้แต่อบไว้อย่างนี้สองวันเลยเหรอสามวันเลยเหรอ
สองวันครึ่ง
อ๋อสองวันครึ่งเนาะ
ค่ะ
ความร้อนตั้งไว้เท่าไหร่ครับคุณแม่
ห้าสิบองศา
ห้าสิบอุณหภูมิห้าสิบองศาเซลเซียสนะฮะ
ก็คือค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ
เอ อ ครับ
เนี่ยค่ะเขาอบอยู่ริมถนน
ทำไมเราไม่ตั้งร้อยไปเลยล่ะ
ไหม้หมด
อ๋อกล้วยจะไหม้ กล้วยจะไหม้เอาห้าสิบเนาะโอเค
อ๋อ
ครับ จะสอน
อะไรนะอะไรนะ
อะไรนะว่าไงนะว่าไงนะ
จะสไลด์กล้วยไหมเดี๋ยวหนูสอนให้พี่
สไลด์กล้วย จะสอนสไลด์กล้วย
เอาไหมคะพี่
เอา
มาเลยค่ะ
เอาเฮ้ยคุณไม่ต้องมาคุณไม่ต้องมา คุณไม่ต้องมา ไปไปได้กี่คนครับ อ๋อเหรอฮะโอ้
พี่เอาเลยไหมพี่ลองไหม
เออ ฮะ
พี่พี่ลองใส่ดู
แล้วเข้ามาถึงจะถามว่าเอาเลยไหม ดูดิ โอ้โห เออ
เนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือสไลด์กล้วยนะฮะอย่าเข้าใจอะไรที่มันผิดพลาดไปนะฮะท่านผู้ชม นี่คือการสไลด์กล้วยของแท้ของแท้ เน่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 ปั๊บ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 อุ้ยไวมาก ปั๊บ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 อุ้ย
ถ้าเขาสวมถุงมือนะ
ระวังมือระวังมือ
ลองดูไหม
กลัวจะไม่ได้กลัวจะได้เลือดนะคะ
ต้องใส่ถุงมือค่ะ
เออต้องถุงมือหน่อยโอ้ยแต่โอ้ยแต่ทำไวมากเลยอ่ะ
เมื่อก่อนหนูก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันค่ะ
โอ
มันกันมัน้แบบพอดีเลยนะลงปุ๊บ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 เลยนะคะ
อือหือ
ถ้าว่ามันลื่นก็มันก็จะบาดมือหน่อยถ้าไม่ใส่ถุงมือค่ะก็มีเลือดค่ะ
ช้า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 ระวังนะฮะหวาดเจียวหวาดเจียว ทอดนานไหมครับเนี่ย
ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีอะค่ะ
ประมาณสิบห้านาทีก็เอาขึ้น
ค่ะ
ใช่ไหมครับอ๋อ
อันนี้ก็จะทำเป็นรสเค็มค่ะ
อ๋อเขาจะทำเป็นรสเค็มนะฮะรส
ใช่ค่ะ
รสเค็มเราเติมอะไรครับ
ใส่เกลือค่ะเกลือ
ใส่เกลือไปหน่อยนึง
ใส่ตอนไหน
ใส่ตอนกล้วยแข็งอะค่ะ
อ๋อหมายถึง
เนี่ยค่ะน้ำเกลือเหมือนกัน
อ๋อเป็นน้ำเกลือ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวใส่ในกระทะเลยไหม
ยังค่ะต้องให้กล้วยแข็งแล้วก็เอาน้ำเกลือใส่
คือให้รอให้กล้วยแข็งก่อน
หมายถึงทอดให้แข็ง
ใช่ค่ะ
หมายถึงทอดให้แข็ง
เออ
ใช่ค่ะ
ก็นั่นแหละกล้วยแข็ง พอกล้วยแข็งแล้วเราก็จะใส่เกลือน้ำเกลือ เออ
ใช่
ถ้ากล้วยไม่แข็งอย่าใส่น้ำเกลือ
<laughs>
มันจะเป็นอะไรฮะถ้ากล้วยไม่แข็งแล้วใส่น้ำเกลือ
มันไม่อร่อย
มันจะไม่อร่อยนะครับเออรอกล้วยแข็งแป๊บหนึ่งแล้วใส่น้ำเกลือ
<laughs> ประมาณ
ใส่แบบแบบโรยในนี้เลยเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเหมือนตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ที่อะค่ะ
ยังไม่ยังไม่แข็งพอ
ยังไม่แข็งค่ะ
เออเนี่ยเขาจะรู้จังหวะของเขานะเอ่อรวมๆแล้วก็สิบห้านาที
สิบหนึ่งสิบห้านาที
สิบถึงสิบห้านาทีก็เอาขึ้นได้เลยนะฮะ
ใช่
อันนี้คือกรรมวิธีทำกล้วย
แล้ว
ฉาบนะครับ
กล้วยเล็บมือนาง
เอ่อแต่ว่าเขาใช้กล้วยเล็บมือนางนะ
ใช่ค่ะเหมือนกับ
เอ๊ะเราใช้กล้วยอย่างอื่นได้ไหม
ได้ค่ะถ้าแต่ว่า
แต่ว่าที่นี่เก็บกล้วยเล็บมือนางมันเยอะ
ใช่ค่ะตรงนี้มันเป็นเหมือนกับหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์แล้วก็เป็นชื่อ
แปลกเนาะ
ของ
กล้วยเล็บมือนางไปปลูกที่อื่นก็ได้ผลผลิตบ้างแต่ไม่งามเท่าแถวนี้เนาะ
ใช่ค่ะพี่เพราะตรงนี้มันขึ้นชื่อดินดีอะไรแบบนี้
เนี่ยครับ เออมันมันเขาเรียกว่าอะไรฮะแต่ละแต่ละที่แต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
เป็นดินอะไร
ใช่ค่ะพี่เหมือนชุมพรก็คือกล้วยเล็บมือนางจะขึ้นชื่อใช่ไหมคะประจวบก็คือสับปะรดอะไรแบบนี้
อ่า เออเห็นไหม คือมันถูกที่ถูกทางเขานะ
เหมือนกับสุราษฎร์ก็เงาะ <laughs> ใช่ค่ะ
สุราษฎร์ก็ต้องเงาะเออเห็นไหมฮะ เออ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะกล้วยเล็บมือนางฉาบนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเขา
เขาพ่อตาหินช้างค่ะ
เขาพ่อตาหินช้างอำเภอท่าแซะ
จังหวัดชุมพร
จังหวัดชุมพรนะครับ มาดูกล้วยฉาบทั้งเปลือก
อันนี้จะเป็นฉาบเค็ม
ฉาบเค็มนะฮะมีกี่ฉาบครับ
ฉาบเค็ม
มีสองฉาบค่ะมีเค็มกับหวาน
อืมบางมาก
อันนี้คือเค็ม ใช่ค่ะ
ทำไมทำได้บางขนาดนี้เนาะ
เป็นแบบแบบหวานจะลงน้ำเชื่อมค่ะ
อืม
อ๋อ อันนี้หวานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่หวาน ก็ออกรสหวาน
อืมอร่อยทั้งสองแบบเลย
ใช่ค่ะถ้า ถ้าว่าให้หนูเปรียบเทียบนะคือเค็มจะเหมือนขนมเล
อ่
อืมอืม
ใช่
า
ใช่ใช่ใช่
กินสุขภาพดีคือว่า
อืม
ไม่มันแรงไม่อ้วน
อืมอืมแล้วหวานก็เหมือนกล้วยฉาบ
ใช่แล้วก็จะไม่หวานแรงนะคะ
แต่
ก็อร่อยทั้งคู่
แต่ก็คือใช้กล้วยเอ่อใช้กล้วยเล็บมือแก่และดิบนะคะ
จะ เล็บมือค่ะ
แล้วระหว่างที่เรายืนอยู่นะคะมีคนบีบแตรแบบให้แบบตลอดเวลาเลยเขาบีบแตรทำไมอ่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าเราจอดเกะกะเขาหรือเปล่าวะ
เออ
ไม่ใช่ค่ะ
เขาบีบทำไมคะ
เออ
คือเขาจะบีบศาลบีบให้ศาลพ่อพ่อตาหินช้างค่ะ
ทำความเคารพใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบเดินทางปลอดภัย
อยู่ฝั่งนู้นครับศาลพ่อตาหินช้าง
อ๋อเหรอใช่ค่ะ
ท่านศักดิ์สิทธิ์เรื่องไหนคะเวลามาขอค่ะ
ก็ขอได้ทุกอย่างนะคะพี่เห็นเขามาขอแล้วก็มาแก้บนกันมีการจุดประทัดมั่งแล้วตั้งแต่สมัย
คือกล้วยก็มีขายตลอดปีเลยเหรอเอามันไม่เป็นฤดูกาลเหรอ
ใช่ค่ะ ไม่ค่ะเดี๋ยวนี้เขาลดน้ำเนาะก็
ออกตลอดปี
ใช่
กล้วยฉาบก็มีออกตลอดปี
ตลอดปีค่ะกล้วยอบก็มีตลอดปีถึงจะ
กล้วยอบก็มีตลอดปีอ๋อ
ถึงจะฝนตกหนาวร้อนก็มีค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่ามาได้ทั้งปีว่างั้นเถอะอ่
ครับ
ค่ะไม่ปิดค่ะเปิดยี่สิบสี่
า
เออ
ชั่วโมง
อ่าเอาเท่าไหร่คะถุงเท่าไหร่
อาสามถุงร้อยค่ะพี่
อ่าเอาสามถุงค่ะ อ่าใส่ถุงให้เลยนะคะ
ใส่ก็ได้ครับรวมๆกันไปเลยก็ได้ครับ
มาต่างจังหวัดแบบนี้ก็ได้อุดหนุนสินค้าผลิตภัณฑ์ชาวบ้านนะคะกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะคะ
ใช่ครับ นี่ นะฮะมีทั้งกล้วยสดกล้วยแปรรูปโอ้โห นี่นี่
จ้า
พอห่างลูกติดสิพอมีสิทธิ์หักเจ้าได้บ่ อ้ายมันเป็นคนบ่หล่อแม่บักหำน้อยก็มาถึงไป อ้ายมีแต่ตัวกับหนึ่งเรือพายพ่วงด้วยหัวใจ ชีวิตบ่มีเหลือใครอยากมีแห่งใจให้พอสู้งาน อยู่เพียงลำพังแต่ยังมีหวังสู้เพื่อลูกยา คนหาที่เคยอยู่มาก็มาทิมป่าเฮ็ดให้อ้ายเสียใจ เป็นโสดมาโดนจนมาพอ